สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่บริเวณป่าใกล้บ้านนะ เป็นพื้นที่ป่าริมสวนนั่นเอง สำหรับวันนี้เราจะ มาผูกเปลในลักษณะ ใช้ต้นไม้ต้นเดียวนะเดี๋ยวเราจะผูกต้นไม้ต้นใหญ่นี้เลยลักษณะ เปลเมื่อผูกออกมาแล้วก็จะเป็นยังไงไปดูกันนะ โดยที่เราเรียกลักษณะการผูกเปลแบบนี้ว่า ผูกเปลนอนแบบ บางหรือว่าค้างคาวนั่นเองนะไปดูกันนะว่าจะเป็นแบบไหนนะ ว่าจะ นอนได้หรือเปล่านะทุกคน นี่ก็คือเปลที่เรา เตรียมมานะ จากที่ทดลองนอน เมื่อกี้เราเจอปัญหานะทุกคน ต้นไม้ใหญ่เกินไปนะแล้วก็ เปลบางของเราค่อนข้างที่จะนอนลำบากเพราะว่า ต้นไม้มันอ้วนนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ ต้นเล็กๆไปปลูกต้นเล็กๆกันนะ มันจะได้ มีพื้นที่ให้เราเข้าไปอยู่ในเปลได้มากยิ่งขึ้นนะทุกคน สำหรับตอนนี้เราก็ผูกเปล ที่นอนลักษณะคล้ายบางหรือว่าที่นอนค้างคาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ผูกด้วย ลำไผ่เพียงลำเดียวนะสมมติว่าในป่าพื้นที่แห่งนี้มีต้นไม้ ขึ้นแบบว่าระยะห่างกันโดยที่เราไม่สามารถจะผูกเปลได้แบบว่า ปกติธรรมดานะเราก็สามารถใช้ต้นไม้ต้นเดียวแบบนี้นะถึงจะเป็นลำไผ่เราก็ผูกได้น้อยโดยใช้เงื่อนตะกุกเบ็ดนะมันจะไม่รูดลงนะทุกคน นี่ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะมา ทดลอง นอนดู ไม่รูดเลยนะทุกคน สามารถนอนหลับ แบบนี้ได้ในสถานการณ์จำเป็นนะ ที่เรา ไม่มีต้นไม้ที่จะผูกเปลได้สองต้นเราก็สามารถผูก แบบนี้นะ ในป่าหรือในพื้นที่ที่ มีต้นไม้จำนวนจำกัด นอนกอดต้นไม้แบบนี้นะ แต่เราต้องเคลียร์บริเวณด้านล่าง ที่เราจะผูกเปลให้เรียบร้อยไม่มีไม้แหลมหนามหรืออะไรที่ จะทิ่มแทง เราได้นะหากเกิดอุบัติเหตุเราร่วงตกลง ด้านล่างเราก็จะ ไม่มีหนามหรือว่าตอไม้ทิ่มแทงเรานะ ด้านล่างก็จะเป็นลำธารเล็กๆนะทุกคน บรรยากาศริมป่าแถบนี้ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นมากๆแล้วก็อยู่ไม่ไกล จากสวนของเราด้วยนะ เราก็สามารถมา ทำคลิปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ เป็นธรรมชาติดีทีเดียวนะทุกคน ถ้าอยู่ในป่าเราก็สามารถนั่งหลับแบบนี้ได้นะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ใช่หน้าท่านอนที่ปกติสักเท่าไหร่ แต่เราก็สามารถหลับได้นะ นึกถึงกรณีที่เราง่วงนอนแล้วเราก็ ต้องหลับ คือจำเป็นต้องหลับจริงๆเนี่ย ก็ได้อยู่นะทุกคน มันที่ว่าเรียกเป็นเปลบางก็คือลักษณะเป็นถุง คล้ายลักษณะของบางที่มัน ออกปีกหุบ ห่อตัวแล้วก็นอนอยู่ตามปลายไม้หรือไม่ก็ เป็นค้างคาวนะทุกคนลักษณะเดียวกันนะห่อแบบนี้เป็นถุง เหมือนมาก เดี๋ยวเราจะไป หาอาหารที่สามารถ กินได้ใช้กินได้ใน บริเวณแถบนี้ดีกว่านะสำหรับ คลิปนี้เราไม่ได้พาอาหารหรือน้ำดื่มมาเลยเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างไปพาทุกคนไปดูว่า พืชชนิดไหนหรืออาหารแบบไหนที่เราพอจะ กินได้แบบว่าในเวลาฉุกเฉินที่เราเข้าป่า หรือเปล่านะแถบนี้น่าจะมีนะทุกคนเพราะว่ายังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ ไปดูกันนะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างของ เปลบางของเรานะ ที่พัก เรียนแบบบางของเรานะ ตอนนี้เราลงมาหา อาหารที่พอจะกินได้บริเวณนี้นะ ว่าเราจะเจอ อะไรที่เป็นอาหารให้เราได้บ้างนะ แต่น้ำน่าจะไม่ได้แล้วทุกคนน้ำ ขุ่นมากๆเลยเพราะว่าฝนตกใหม่ๆเมื่อวานแล้วก็ มันเป็นน้ำป่าลงมานะ น้ำโคตรขุ่นเลยเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะเผื่อไป ดูแถวนี้ผลระกำจะเยอะเผื่อเราจะ มีระกำหวานกินนะ ตอนนี้เรามาเจอกับ ทลายระกำนะทุกคน นี่ เยอะพอสมควรนะ ลองชิมก่อนว่ามัน หวานหรือเปล่านะ ถ้าหวานเราก็จะ ตัดไปกิน ได้นะ หวานทุกคน หวานแล้ว อร่อยมากนี่ เดี๋ยวเราตัดไปเลยนะ อันนี้คือยังอ่อนมากๆ ถือว่าโชคดีนะ ถ้ามาเจอที่เปรี้ยวอยู่เราก็ น่าจะกินแบบว่าเปล่าๆไม่ได้นอกจากเอาไป ทำอาหารนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างของ ที่พักของเรานะ เดี๋ยวเราจะตัดระกำขึ้นไปกินนะทุกคน พอ เป็นอาหารของเราได้ แก้หิวนะทุกคนสำหรับ เราไม่ได้เตรียมอาหารแล้วก็ไม่มีไฟมา เราก็ หาผลไม้ที่มีอยู่ริมชายป่า กินได้นะ แล้วก็ป่าแถบนี้ก็เป็น พื้นที่ของเรานะทุกคน ไม่ได้ว่าเป็นของป่านะ ตัดไปแค่นี้นะ แค่พอกินนะทุกคน แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว ที่เหลืออยู่ประมาณหลายลูกอยู่เราก็ไว้ให้ พวกกระรอกมันกินนะ เพราะว่าแถบนี้ ไม่มีผลไม้ให้มันกินเท่าไหร่นะ แบ่งๆกันไปนะทุกคน ไป ถ้าใครจำได้ เราก็มาถ่ายบริเวณนี้ หลายคลิปด้วยกันแล้วนะทุกคน ถ้าใครเป็น FC ก็จะ ผ่านตานะ ว่าพื้นที่แถบนี้ ก็จะจำได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะทุกคน นั่งพักผ่อนได้ เดี๋ยวต้องจัดท่าให้มัน นั่ง ได้นานๆสบายๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะทุกคน สบายแล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ตะกำเราแขวนไว้กับหนามของหวายนะ เราจะได้เด็ดกินแบบนี้ง่ายๆ นี่นะ ความสบายที่เรา หาได้บนความลำบากนะ เหมือนผลหวายนะ สมมติละกันว่ามันเป็น หวาย ผลที่เนื้อเยอะแล้วก็หวานนะ มันเราตระกูลเดียวกันกับหวายนะสำหรับระกำ หวานมากเลย ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาบอกนะ ว่าคลิปต่อไป อยากให้เราทำ คอนเทนต์แนวไหนในป่าแถบบริเวณนี้นะ ธรรมชาติค่อนข้างจะยังสมบูรณ์พอสมควรนะทุกคน ประมาณ 70% เลยนะ มีทั้งอาหารต้นไม้แล้วก็ สัตว์ต่างๆนะ ก็จะมีกระรอกอีเห็นอะไรพวกนี้นะ จากที่เราเห็นร่องรอยนะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ ไม่มีสัตว์ใหญ่เช่นช้างหมีเหมือนบนภูเขาก็จริงแต่ว่า ก็ มีสัตว์พอสมควร สำหรับคลิปนี้เราก็มาผูกเปลบนต้นไม้ต้นเดียว แล้วก็ ต้นไม้ที่ต้นที่เราผูกก็เป็น ต้นไผ่ด้วยนะทุกคน มีความลื่น ลื่นมากเลยนะ เพราะว่า ถ้าเป็นผิวต้นไม้มันจะมีความขรุขระก็สามารถผูกได้ง่ายแต่ เมื่อเราผูก ที่ต้นไผ่นั้นเราก็ใช้ เงื่อนตะกรุบเบ็ดนะทุกคน มันจะล็อกไม่ลื่นเลยนะ ขยับยังไงก็ไม่รูดลงมานะ แข็งแรงมากทุกคน ดู ลักษณะเหมือนบ่างไหม บ่างที่มันใช้ปีกห่อตัวของมันนะ นี่คือ แรงบันดาลใจในการที่เราจะผูกแบบนี้นะ แล้วก็สีของเปลก็เป็นลายพรางกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆ ขยับแบบไหนก็ไม่ลื่นนะทุกคนค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวสำหรับคนที่น้ำหนัก ไม่เยอะมากนะต้นไผ่ต้นเดียว ก็เอาอยู่นะถ้า เจอพื้นที่ลักษณะแบบนี้แล้วเราไปเที่ยวหรือไป เอาชีวิตรอดในป่า บังเอิญเราต้องทำที่พักฉุกเฉินมีต้นไม้อยู่ ต้นเดียวหรือว่ามีต้นไม้ที่ห่างกันออกไปไม่สามารถผูกเปลได้ในจำนวน2ต้นเราก็สามารถ จะผูกแบบนี้ต้นเดียวเราก็ผูกได้นะทุกคน ถ้ามีความสามารถเราก็จะขึ้นไป ผูก ให้มันสูงกว่านี้ก็ได้นะ ในโอกาสที่เราค้างคืนหรืออะไรนี้มันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะแต่นี่คือเราจำลอง ทดลองผูกไป บริเวณ ริมป่าชายสวนซึ่งก็ไม่มีอันตรายจาก สัตว์ต่างๆเราก็ไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะทุกคน การผูกเปลบนต้นไม้ต้นเดียวในลักษณะ บางของเราก็ถือว่าสำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะ ลักษณะมันจะ เป็นถุงคล้ายตัวบ่างที่นอนอยู่บนต้นไม้นะทุกคน มองเห็นเหมือนกันไหมไม่เหมือนบ่างก็เหมือนค้างคาวที่มันใช้ปีกห่อตัวของมันนะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ rungrang ด้วยนะถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยถ้ามีประโยชน์ก็ กดแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะทุกคน ถ้าใครดูมาถึงนาทีนี้แล้วก็ชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามา ได้นะว่าชอบมากอะไรแบบนี้อยากให้ทำอะไรในคลิปต่อไปก็บอกกันได้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็ได้มีอาหารก็คือระกำหวานนะ เติมพลังนิดหน่อยในการ ผูกเปลนะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้ แก้ฐานของเรากลับที่พักที่บ้านนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน ขอลากัน เพียงแค่นี้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย